ไปไหนแล้ว
เขาไม่เขาไม่ที่ว่ายน้ำหนู
อ่าออกมาออกมา นี่ไงได้
ป้าตรงนี้ปูนะ
ปูไง
เอาน้องจับปูได้แล้ว
อืม
มาจับ
อันนี้มา
จับเร็ว จับ จับ
อันนี้ปลาที่จับได้โหลงน้ำไปแล้ว
อันนั้นปูได้ถ่ายไหม
มันลงน้ำไปแล้ว
ได้ถ่ายไหม
อ่ะอันนี้ไงกำลังหานี่
เหรอไอ้นาจับมาใส่ลูก
ไม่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 จับตัวไหนอ่ะป้าหนูเกี้ยวหนูอ่ะป้าน่าจะมีปูต้องลงไปในทรายอ่ะ
ทำอะไรลูก
ป้าน่าจะมีปูต้องลงไปในทรายอะคะป้า
อันนี้ไง อ่ะ นี่ปลาให้มาอีกตัวหนึ่งนะ
ป้าค่ะเมื่อกี้หนูจับได้ปูเลย
อ้าว ไปไหนแล้ว
ป้าคะนี่เองเมื่อกี้หนูจับได้ปู
นี่ไงโอ้มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว
ไปวิ่งหนีไหนอ่ะไหนอ่ะป้าเมื่อกี้หนูจับได้ปูอ่ะ
อืม
หนูหนูจับไม่ได้ปลาอ่ะ
หมดอีกแล้วมาจับ
ดาจับปูเร็ว
ป้าเมื่อกี้หนูจับตัวนั้นได้
เอาป้ามาถ่ายวิดีโอให้เขา
ตัวใหญ่ดาปล่อยไปแล้ว
อ่ะไอ้ดาอ่ะ
ไอ้ดาจับปู
ไม่กลัวกลัว
เร็วเดี๋ยวมันหล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ไป
ปูมันน่ารักมากซีเบลมา
ไป
ซีเบลมาเอาเร็วซีเบลมา แบมือเร็วลูกมา แบมือมา แบมือสองมือเร็วเดี๋ยวมันหล่นเอออ่ะแบมือใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวมันหล่นนะคะ อ่ะแบมืออ่าน่ารักมากเลยระวังมันหล่นระวังมันหล่น
อืม
เออระวังมันหล่นอ่ะให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ไหนเว้อ
เอ้ยปูปูอะไรนี่ ปูเสฉวนเหรอเขาเรียกว่า
โดน
นี่อยู่นี่ไอ้นาจะเอาหรือเปล่า
จะอ่ะอันนี้อะไรคะ
จับ
นั่นน่ะ เสียงอะไร นี่นี่นี่หลายตัวเลยเฮ้ยไปหนึ่งตัวอยู่นี่แล้วนี่เร็ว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  นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
ไหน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 
นี่นี่นี่เคลียร์มันออกนั่นน่ะ
ให้ซีเบลจับ
นี่อ่าเด็กๆ
นี่ทำทางนี้นี่ทำทางน้ำนี่
มา
ไม่ใช่นี่ทำทางนี้นี่ทำทางนี้
นี่นี่ เดี๋ยวทำลายกำแพงออกอ่ะเนี่ยปลามันหลายตัวมากอ่ะไอ้ดาปล่อยปล่อยปลาออกปล่อยทางนี้ตี
ให้เห็นลูก
ขุดขุดกำแพงออก
ซีเบลมาปล่อยแล้ว
เออ ขุดขุดกำแพง
นั่งลงเดี๋ยว
เออเอากำแพงออกลูก
อ่า ให้ปลาออกอ่ะ
พังกำแพงเลย ปลามันจะได้ออกกลับไปหา
เคลียร์ทรายออกเคลียร์ทรายออกลูก
เขียนแล้ว
เกี่ย ไอ้ดาเขี่ยไปทางนี้นี่เขี่ยตรงนี้นี่
จับปู จับปู จับเด้อเดี๋ยวก็กระโดดทับ จับ เดี๋ยวมันลงไปแล้วจำได้ ไอ้ดาวมันจะปล่อยแล้วนี่
อ่า
อืมเขี่ยออกไม่ไม่ไหลออก
สอนปล่อยปลาปล่อยปลาสงสารมัน
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วนี่ออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วไป
อ่า ตักน้ำเข้ามาให้มันหน่อย
อืมเดี๋ยวทับมันนะลูกเดี๋ยวมันตาย
นี่ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกมาแล้ว
ไอ้ดาอย่าปล่อยมันสิมันจะตายนะ
อืมอืม
อืม
ไปแล้ว
อืม
หมดแล้วอยากดับ
พอแล้วลูกสงสารมันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจับใหม่
บ๊ายบาย